I know where we can go. I know where we can go. And it's only you and me. We'll kiss the sky goodnight. Just run away with me, darling.
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะสำหรับในคลิปนี้นับก็เป็นซีรีส์ในการวิเคราะห์ทริคทำกำไรนั่นเองนะฮะซึ่งในคลิปนี้นับก็เป็น episode ที่ห้านับหรือว่า อี พี ที่ห้าของเราแล้วนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นับก็มีหลากหลายจังหวะนับที่น่าสนใจเลยนะฮะสำหรับในการวิเคราะห์ในการทำกำไรนั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงนะเพื่อนๆนับก็มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะฮะ อ่าแล้วก็มาดูจังหวะแรกกันเลยนะครับสำหรับในจังหวะแรกในคลิปนี้นะฮะผมก็อ่าอย่างแรกเลยนะเมื่อเปิดกราฟขึ้นมานะฮะผมก็หาแนวก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าแนวต่ำสุดหรือว่าแนวสูงสุดของกราฟนะครับเมื่อหาแนวได้แล้วนะเพื่อนๆนะก็ตีแนวเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นแนวรับหรือว่าแนวต้านนะฮะอย่างในจังหวะแรกนี้นะผมก็ได้แนวบริเวณด้านล่างนี้นะฮะหนึ่งแนวนะครับก็คือแนวรับเส้นนี้นั่นเองนะครับ อ่าหลังจากที่ผมได้แนวแล้วนะฮะผมก็ลองตีในส่วนของเส้น trend line ดูนะครับว่าเออกราฟนะครับมันมาแตะบนเส้น trend line ของเราไหมนะเพื่อที่อาจจะลองเล่น trick ในส่วนของการอ่า break เส้น trend line นั่นเองนะครับแต่ว่าในจังหวะนี้ผมก็นั่งดูไปสักพักหนึ่งนะฮะ กราฟนะฮะก็มีการอ่าเบรกในส่วนของเส้นแนวรับด้านล่างของเราเส้นนี้นะฮะหลังจากที่กราฟเบรกลงมานะฮะอ่าผมก็รอดูนะครับก็คือรอดูแรงของกราฟนั่นเองนะครับก็นั่งดูต่อไปนะฮะก็เห็นว่ากราฟนั้นมันมีการกระชากขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยหนึ่งแท่งนะฮะแล้วก็ทีนี้เนี่ยหลังจากที่มันกระชากขึ้นมานะครับแล้วก็ถึงแนวรับเส้นนี้ของเรานะฮะ มันก็มีปฏิกิริยาบางอย่างนะครับก็คือมีการทิ้งไส้ลักษณะที่ ลงมานั่นเองนะครับทำให้ผมมองว่าจังหวะเนี้ยมันมีโอกาสที่จะ break out ลงได้ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับหรือว่ามีแรงส่งลงได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับแล้วก็ประกอบกับว่าเทรนช่วงนี้มันเป็นช่วงของการปรับตัวลงละทีนี้เนี่ยทุกอย่างนะมันก็บ่งบอกว่าจังหวะเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะ ลงนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็กดลงนะบริเวณเส้นแนวรับเส้นนี้ของผมเลยนั่นเองนะฮะ ก็จังหวะนี้นะผมก็ซอยไปทั้งหมดสองไม้นั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะฮะสำหรับในส่วนของการ break out เส้นแนวรับของเราในจังหวะแรกของในคลิปนี้นั่นเองนะครับ อ่ะเรามาดูจังหวะที่สองกันต่อนะครับสำหรับจังหวะที่สองนี้นะฮะผมก็ทำการเล่นขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับจังหวะนี้นะผมดูในส่วนของเส้น trend line เป็นหลักนั่นเองนะครับอ่าเส้น trend line เส้นนี้นะฮะผมก็ตีเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะแนว ระนาบกับกราฟนั่นเองนะครับแล้วก็ผมก็นั่งดูสักพักหนึ่งนะฮะซึ่งลักษณะนะครับก็กราฟนะก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยผมคาดว่ากราฟนะมีโอกาสที่จะไต่ขึ้นไปได้อีกนั่นเองครับ ผมก็เลยกดขึ้นนะครับในบริเวณที่กราฟนับลงมาแตะในส่วนของเส้น trend line นั่นเองนะครับเพื่อที่จะเล่นขึ้นตามลักษณะของเส้น trend line นั่นเองครับแต่ในจังหวะนี้นับก็มีความผิดพลาดนะฮะก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงของในส่วนของการ วิ่งลงนะครับสำหรับในส่วนของเทรนใหญ่นะฮะแต่ทีเนี้ยผมก็ดันกดขึ้นนะครับช่วงปลายเทรนของช่วงที่มัน ไต่ระดับขึ้นนั่นเองนะครับจึงทำให้จังหวะเนี้ยมันมีการเบรกในส่วนของเส้น trend line ของผมลงมานะครับก็ทำให้แพ้ไปนั่นเองนะครับสำหรับในจังหวะที่สองของในคลิปนี้นั่นเองนะฮะก็ข้อผิดพลาดใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับจังหวะนี้นะครับก็ ในส่วนของการวิเคราะห์เทรนนะฮะแล้วก็ ใจร้อนไปนิดนึงนะครับสำหรับในจังหวะนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะสำหรับในจังหวะที่สองนะครับก็แพ้ไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับอ่าเรามาดูจังหวะที่สามของในคลิปนี้กันนะครับซึ่งจังหวะนี้นะฮะผมก็อ่าอย่างแรกเลยนะผมก็หาในส่วนของแนวก่อนนะครับซึ่งจังหวะนี้นะผมก็ได้แนวแล้วนะฮะก็ตีในส่วนของเส้นแนวต้านเอาไว้นะอ่าบริเวณด้านอ่าบนของกราฟลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็ได้แนวนี้หนึ่งเส้นแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการตีในส่วนของเส้น trend line นะครับเฉียงขึ้น ลักษณะแบบนี้นั่นเองนะฮะก็เมื่อได้แนวแล้วนะครับแล้วก็ตีเส้น trend line ลักษณะแบบนี้แล้วนะฮะอ่าสิ่งต่อมานะผมก็นั่งดูลักษณะของแรงของกราฟต่อไปเรื่อยๆนะฮะโดยจังหวะนี้นะครับกราฟนะครับก็มีการขึ้นไป test ในส่วนของเส้นแนวต้านของผมเส้นนี้นะครับซึ่งขึ้นไป test นะฮะก็มีการ test หลายๆรอบเลยนะฮะหลังจากที่กราฟขึ้นไป test นะครับมันก็มีปฏิกิริยาบางอย่างครับนั่นก็คือการทิ้งไส้ลงมานะครับนั่นแปลว่ากราฟนะไม่สามารถขึ้นไปทะลุในส่วนของเส้นแนวต้านเส้นนี้ของผมได้นะครับแล้วก็ประกอบกับว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงของการปรับตัวลงนะครับแล้วก็มีการเบรกในส่วนของเส้น trend line เส้นนี้ของผมลงมาด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างนะมันก็บ่งบอกว่ามันมีโอกาสที่จะปรับตัวลงนะผมก็ทำการกดเล่นลงนั่นเองนะฮะซึ่งจังหวะนี้นะครับก็กดไปที่หนึ่งร้อยดอลลาร์นั่นเองนะครับก็ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับก็เป็นไปตาม trick ในส่วนของการเบรกเส้น trend line นั่นเองนะครับสำหรับในจังหวะที่สามของในคลิปนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาถึงจังหวะสุดท้ายกันในคลิปนี้นะครับซึ่งจังหวะนี้นะฮะผมก็ทำการกดเล่นลงนั่นเองนะครับโดยที่จังหวะนี้นะฮะผมก็อ่าดูก่อนนะครับดูก่อนหน้านี้นะครับลักษณะของการวิ่งของกราฟนะครับแล้วก็อ่าผมเปิดมานะผมก็เจอพอดีนะว่ากราฟนำนี้มันมีในส่วนของแรงขายอ่ากระชากลงมาทันทีนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็อ่าลองกดดูนะครับหรือว่าลองกดลงตามดูนะครับโดยทีนี้เนี่ยหลังจากที่ผมกดเรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็อ่ามาดูลักษณะด้านซ้ายมือของกราฟนะครับก็เห็นได้ว่ามันมีในส่วนของแนว ต้านหนึ่งแนวลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็ลองตีแนวนะฮะเผื่อที่จะ มันมีนัยยะสำคัญนะครับที่ไม่สามารถทะลุในส่วนของแนวนี้ได้นะครับซึ่งผมก็ใช้อ้างอิงได้นะฮะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยกราฟนะมันก็มีการไต่ระดับลงเรื่อยๆเลยนะครับจากจุดที่ผมกดเข้านั่นเองนะฮะก็ทำให้จังหวะสุดท้ายนะครับของในคลิปนี้นะฮะที่ผมทำการซอยไม้นะฮะก็ชนะไปอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ อ่าโอเคนะครับเราก็มาสรุปกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะซึ่งในคลิปนี้นะผมก็เทรดนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ อ่าเมื่อวันจันทร์นะผมก็ไม่ได้เทรดนะฮะอ่าผมก็ทำการอ่าถอนเงินนะครับแล้วก็เติมเงินเข้ามาใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งก็เริ่มต้นที่ สองพัน ดอลลาร์นะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะฮะแล้วก็ผมก็อาจจะทำการปั้นอ่าไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะซึ่งสำหรับวันนี้นะครับก็มีทั้งหมดสี่จังหวะนะฮะแล้วก็รวมเป็นหกออเดอร์นะฮะโดยที่ผมชนะห้านะครับแล้วก็ทำการแพ้หนึ่งออเดอร์นั่นเองนะครับก็ win rate ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับทำให้อ่าผมก็พอละฮะสำหรับวันนี้นะครับก็อ่าถึงเป้านะครับพอสมควรแล้วนะฮะ ซึ่งโดยหลักๆนะครับสำหรับที่ผมใช้ trick ในการวิเคราะห์ในคลิปนี้นะครับก็ อ่าอย่างแรกเลยนะผมก็ต้องอ่าดูในส่วนของแนวโน้มของเทรนของกราฟในลักษณะนั้นก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ up trend down trend หรือว่าช่วงของ sideways นะครับอ่าเพื่อนๆนะครับต้องดูให้ออกก่อนนะครับหลังจากที่เพื่อนๆอ่าวิเคราะห์เทรนออกแล้วนะฮะอ่าสิ่งต่อมานะครับก็หาแนวก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวอ่าสูงสุดของกราฟหรือว่าต่ำสุดของกราฟนะครับแล้วก็อ่าตีในส่วนของแนวรับหรือว่าแนวต้านเอาไว้นั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้แนวแล้วนะฮะ อ่าอย่างที่สามเลยนะครับก็เรามาสังเกตในส่วนของแรงซื้อแล้วก็แรงขายของกราฟในปัจจุบันนั้นนะครับว่าเออมันมีลักษณะการวิ่งอย่างไรนะฮะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายเลยนะครับที่ผมใช้ประกอบนะครับก็คือในส่วนของเครื่องมือนะครับหรือว่า indicator ในการตัดสินใจในการเข้าวิเคราะห์นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้นะฮะไม่บังคับนะเพื่อนๆนะจะใช้หรือว่าไม่ใช้ก็ได้นะฮะแต่ส่วนตัวนะผมก็จะใช้นะเพื่อความสบายใจในการเทรดของตัวเองนะครับซึ่งก็เป็นสไตล์ในการเทรดของผมนะผมก็ ชอบในส่วนของการมีเครื่องมือในการช่วยวิเคราะห์นั่นเองนะครับ แล้วสุดท้ายนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะครับแต่ยังไม่มีบัญชีในการเทรดเลยนะฮะแล้วต้องการที่จะเริ่มต้นในการเทรดทำกำไรในลักษณะแบบนี้นะครับก็สามารถคลิกสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะผมก็จะแนบลิงก์สมัครเอาไว้ให้แล้วนั่นเองนะครับก็สามารถสมัครฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ยังมีบัญชีฝึกหัดนะครับหรือว่าบัญชีทดลองให้เพื่อนๆสามารถเริ่มต้น เทรดได้นั่นเองนะครับแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในวิเคราะห์ทริคทำกำไรใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ